ชื่ออะไรดีนะ
มาพบกับข่าวต้นชั่วโมงครับ ทางตำรวจขอเลื่อนการแถลงความคืบหน้าของคดีการเสียชีวิตของนางสาวคัทริยากิจเนื่อง หรือควีนเน็ตไอดอลชื่อดังออกไปอย่างไม่มีกำหนด เนื่องจากพยานหลักฐานต่างๆ ยังขัดแย้งกันอยู่
ไม่เจอกันนาน หล่อขึ้นนะคะเนี่ย แต่ก็อย่างว่าเนาะคนกำลังขาขึ้นนะก็เลย ดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้า
มีอะไรก็รีบๆพูดมานะครับ
พอจะเป็นใหญ่เป็นโตทำไมหยิ่งจังอ่ะ กลัวเมียเหรอ อ๋อ ยินดีด้วยนะคะ พอดีหนูเห็นเมียอาจารย์เพิ่งอัพไอจีว่าท้องนี่ ขอให้ได้ลูกชายแล้วกันเนาะถ้าได้ลูกสาวเนี่ยกลัวเวรกรรมที่อาจารย์ทำไว้จะไปตกที่ลูกอะ
มึงมีอะไรมึงก็รีบๆพูดมา ไม่งั้นกูจะไป
พอดีหนูเดือดร้อนนิดหน่อยอะช่วยหน่อยดิ
มึงเอาจากกูไปเยอะมากๆแล้วนะ แล้วทุกครั้งเนี่ยมึงก็รับปากว่ามึงจะลบคลิปนั่นกูไม่เห็นมึงเคยทำตามสัญญาสักครั้งหนึ่งเลย
มันก็เป็นความโง่ของอาจารย์เองไม่ใช่หรอ เพราะอยากจะกินหนู กับไปแค่ทริคง่ายๆที่หนูบอกว่า อาจารย์คะ อาจารย์ส่งคลิปที่อาจารย์มีอะไรกับเกลมาให้หนูแล้วก็ หนูจะทำให้อาจารย์ประทับใจกว่าเกลทำ แค่นี้ก็เชื่อแล้วอะ
เฮ้ย เป็นไรยังไม่ได้ลง แต่อยากให้ลงเลยอะ เอาไหม
นี่จะเป็นก้อนสุดท้ายนะ
ไม่ค่ะ อาจารย์ต้องให้หนูทุกเดือน แล้วก็ต้องมากกว่านี้3 เท่าด้วย
มึงจะบ้าฮะ กูจะไปหาเงินจากที่ไหน
นี่ คนที่กำลังจะได้เป็นรัฐมนตรีช่วยทำไมงกจังเลยอ่ะ ลองคิดง่ายๆนะอาจารย์ระหว่างที่ให้ตามที่หนูขอกับไม่ให้อาจารย์จะเสียอะไรมากกว่ากันอ่ะ อาจารย์ที่ล่วงละเมิดลูกศิษย์ตัวเอง แล้วก็อัดคลิปลูกศิษย์ แล้วก็ส่งไปให้ลูกศิษย์อีกคนหนึ่งดู คนแบบนี้เนี่ยนะจะไปบริหารประเทศ แต่อย่าไปพูดถึงตำแหน่งที่มันใหญ่โตขนาดนั้นเลย เป็นพ่อคนอะเมียของอาจารย์จะโอเคหรือเปล่าเหอะ ถ้ารู้ว่าอาจารย์เลวขนาดไหน
ถ้าเกิดว่ากูเลวเนี่ยนะ มึงก็เลวพอๆกูแหละ ที่มึงมาบังคับกูแบบเนี้ย มึงหัวเราะอะไร ฮะ มึงหยุดหัวเราะเลยเฮ้ย
โอเค มึงอยากที่จะป้ายยาความร้ายกาจอะไรให้กูแล้วก็บอกว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐศรียังไงก็ เอาเลย มึงแค่ให้เงินตามที่กูขอ ไม่งั้นมึงโดนกระชากหน้ากากแน่
เมื่อไหร่มันจะจบวะ กูถามมึงหน่อยเถอะ เมื่อไหร่มึงจะพอ
ก็คงจนกว่า ใครสักคนหนึ่งจะตายไปแล้วมั้ง
คืนแห่งความลับของเราที่ฉันเก็บไว้ ฝังมันไว้ ข้างใน หัวใจ Secret Night คืนแห่งความลับที่มีแค่ฉันและเธอ เข้าใจ จะไม่ยอมให้ใคร ได้รู้